สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราเป็นตัวแทนนะครับจาก thaipbskids นะครับ มาทำกิจกรรมกัน ภายใต้ชื่อกิจกรรมว่า Kids Club ชวนเที่ยวขอเกี่ยวขอนแก่นนะครับ วันนี้เรามาด้วยกันเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานเราจัดกิจกรรมไปแล้วหนึ่งวัน แล้ววันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาจัดการที่นี่ชื่อสถานที่ว่า ฟาร์มบ้านนอกนั่นเองนะครับผมมีใครดูบ้านนอกหรือยัง
ฟาร์มบ้านนอก ฟาร์มบ้านนอกนะคะ บ้านนอก ไม่ใช่บ้านใน
รู้ไหมบ้านนอกคืออะไร เออ ตัวแล้วเป็นเกมที่ไม่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์แต่อย่างใดเลย และเด็กๆเอาไปเล่นกันได้ด้วยนะครับผมที่บ้านนะครับ กับเกมสำนวนไทยใบ้ท่า
เย้
เป็นเรื่องของสำนวนอ่าเป็นเรื่องของสุภาษิตไทยนะครับผม ซึ่งเราอุตส่าห์มีทั้งพี่ไอซ์แล้วก็พี่เป้กับพี่จีน่าอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้พี่พิธีกรทำหน้าที่เป็นคนใบ้ให้อ่าจะเป็นคน
ใบยังไงคะ
ใบ้ด้วยท่าทางครับใบ้ด้วยท่าทาง
ไปด้วยท่าทางคือเราพูดไม่ได้เลย
Wow.
ใช่เด็กๆเนี่ยจะต้องพยายามใช้สมองพยายามนึกดูว่าเอ๊ะมันเป็นสำนวนอะไรต้องพูดว่าอะไรสำนวนไทยนะครับผมให้ลองพยายามพูดออกมา เดี๋ยวพี่ๆเขาจะใบ้สุดฤทธิ์เลยนะอ่าโอเคนะครับ สามสองหนึ่งเริ่ม
อ่าเริ่มที่ อ่าอันนี้เป็นอันนี้นะ ปักของปักของปัก ไม่ไม่ไม่
มีคำว่าตำ
ตามตาม
Wow.
ตำ
กินกับปลาทูกับผัก
ตำน้ำพริก
ส้มตำไม่ใช่
ตำน้ำพริก
ตำน้ำพริกตำน้ำพริกเอาไปเอาไปเนี่ย
ลงเรืออะไรอะไม่ใช่ลงเรือไม่ใช่สำนวน
ช้าง
ไม่ใช่อ่ะอันนี้เป็นแบบ
ละลายแม่น้ำ
แล้วเอาเนี่ยน้ำพริกอะ
ละลายแม่น้ำ
ลงในเนี้ยในเนี้ยในแม่คอ
เออ
ในคลองไม่ใช่คลอง
อ่ะอะไรอะไรเอามารวมกัน
แม่น้
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไร ตำน้ำพริกเอาไป อะไร
ำตำน้ำพริกละลาย แม่น้ำถูกต้องหนึ่งคะแนน ไปต่อครับไปต่อ
อ่ะโอเค อ่านี่นะเรานี่นะเราทำไม
มองดูอยู่อะอะไรสักอย่างหนึ่ง
เราเรา อ่ะ อันนี้อะไรอันนี้อะไรช้าง
ช้าง ช้าง
พูดพูดอ่า ไม่ใช่มอง
มองช้าง แต่ไม่ใช่คำว่ามองไม่ใช่คำว่ามอง
ไม่ใช่มองเป็นอะไรเป็นอะไร
ช้าง
เห็น
เห็นช้างที่เห็นช้างขี้ช้าง ที่ตาม
ถูก
เออ
เอ
ต้อง โอ้ไอ้มองเก่งมาก
๊
ไป
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วเราอะ
โอ้เอาสำนวนยาวมาก
ปุ๊บขึ้นไป
อ๋ออ๋อ
ขึ้นช้าง ขี่ช้างจับ
ขี่ช้าง จับจับ
จับตั๊กแตน
ถูกต้อง
เย้
ปาก มัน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 แต่ อย่างเงี้ย
อ่าใบดีใบดี
ตอบตอบว่าตอบตอบ
อ่ะถูกต้อง
เย้
สำนวนที่มีโอ๊ย อูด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 หมูหมูแต่ว่าก่อนหน้าหมูอ่ะมันเป็นแบบเนี่ยตามพื้นอะอะไร
หมู มดมดมดเยอะเลย
ไม่ใช่ สีน้ำตาลสีน้ำตาล
ดิน
สีน้ำตาลดินดินดินทำไมทำไมดินพ่อหางหมู
ทราย ดินดิน
เย้
ง่ายอันนี้ง่าย
หนึ่งนาทียี่สิบวิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไก่อะไก่อะมันออกอะไร
ไข่
ไข่ไข่ไข่แล้วเนี่ย
ไข่
เนี่ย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 
หิน
ไข่อะไร
หิน
ไข่ไข่ ไข่เข้าไป เข้าไป
อ่าช่วยแล้ว
ไข่ฮะ
ไข่หิน
ไก่หิน
ไข่ไข่อะไรนะ
ไข่ในหิน
ถูกต้องโอ้โหเส้มอเลยสาม
เย
สอง
พยายาม
หนึ่ง หมดเวลา